ไป มาแล้วเว้ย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 ทันเบิร์ดแมปเบิร์ดแมปแจ้มือนี่กูแลนเบิร์ดมือโอ้ยกล้ามขากูปั้นแล้วกล้ามกูปั้นแล้วอ้าว โอเคมา ไอรอนแวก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 
Work, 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 work.
<laughs> ไอรอนแวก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  ใครจะเจอก็เจอวิ่งเข้าหาเจนอย่างเดียวฮะ เราเชื่อในพลังของเราว่าเราจะไม่ใช่ฆาตกรก่อนใคร ไงนั่นไงไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมหมดละ เถอะ Hello my friend อ้าว come on อ้าวมาเจอกูอีกแล้ว เอากูอีกแล้ว วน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 โว้มันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ยมันเอาว่ะเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วมามึงมาปากลา มึงเล่นติมึงสิเอาติมึงสิเอาติมึงเอาติมึงเอา กระโดดสิเฮ้ย เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่รักห่วงใยรักแต่และแน่จริง ไปแล้วกู ไปแล้วกูวนทีนึงวน วนอ้า วู้วู้วู้ ปักมาให้ มามามาดิมาดิ โอ้ยโอ้ย มึงเอากระกักมึงเอาให้เบิร์ดแมปกูไปทางไหนแล้วกูไปแล้ว แกจะอยู่ก็อยู่กูไม่เยอะ โอ้เปิดเปิดเอ้ยคึกกูคึกกูคึก เฮ้เฮ้เฮ้เปิดโซฮอตก็ วิ่ง <laughs> แม่งเสือมีเวลาเล่นอีกกู <laughs> เดี๋ยวมาอ่านแล้วจ้าฟอนเดชั่นฟอนเดชั่นมากๆเลยนะ ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วโอ้ยไปแล้ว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  ทุกคนหลบหลบไปหลบไป กระโดดอ้าว มันมาป่ะมันมาป่ะปัดตบไม้ด้วยปัดตบไม้ด้วยปัดตบไม้ให้ลุงด้วยตบหน้ามันเอ้ยอย่างนั้นแหละ สุดยอด <laughs> โอ้มันชมอนเสียสำลีเก่า แล้วฟอร์เดชั่น50 บาท ขอบคุณมากครับ อ้าวมันมาตีมันมาตี มันมาตี เอาอีกตี มาละบาร์มาละบาร์ เดี๋ยวต้องว้าได้ไงข้างหน้าเพื่อนหมอบอยู่ชัวร์ อยู่นั่นปะ อยู่นี่ปะ โอ้สายถอนเสาก็ถอนจริงเลย จุกอยู่เหรอ เอากูอีกแล้วบักอดิ ไปดิไปจกไปซะไปซะไปให้ไกลๆ ก็ฉันที่ไหนไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรบเรื่องราวในใจนะจ๊ะ ไม่ทั้งนะ ตบดิตบเลยตบอี <laughs> ลบ ลบหน่อยพระเอกมาโอ้เพลงบอกอายุกูแล้วไปแล้วแล้วขึ้นตั้งนานเลยไปแล้วล้านแล้วไปแล้วไปเด้อไปเด้อไปไปไปเด้อโอ้น้ำแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วมา มาลายมาลายทั้งวันทั้งวันหมดเลยทั้งวัน ไป ทั้งวัน ทั้งวันทั้งเกิน ไม่มาเว้ยไม่มามันหลอกมันหลอกมันรอดักมันรอดักดักไปดิดักไปดิ ดักไปดิ <laughs> กาดักลุงเหรอฮะ ตามอยู่อ่ะยังตามอยู่อ่ะเสียหัวใจนี่คือยังตามรอยกูอยู่ นี่คือการตามรอยกูอยู่ใช่ไหม โอ้ยนี่มันเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตามรอย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางนี้น้องเขาอ้อมน้องเขาอ้อมน้องเขาชอบอ้อม ดนตรีนี่คืออะไรดนตรีนี่คืออะไร no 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 ไปดิหนึ่งไป ตกใจดนตรี what the fuck ไปดิไปดิหนึ่งไปดิหนึ่งหนึ่ง อุ้ยเสียงคนใกล้เลยนะวะว้าว ไปดักไปดักไปทำไมฮะไปทำไมดักไปดิดักไปดิขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนได้ขึ้นข้างบนได้ ตามมาตามมาแดตามมากระบาล กระบาลแมนกระโดด ไปไป ไป ไปมาแล้วเว้ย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 ทันเบิร์ดแมปเบิร์ดแมปเจ้ามือดีกูแลนเบิร์ดมือโอ้ยกล้ามขากูปั้นแล้วกล้ามกูปั้นแล้วอ้าว เกือบโดนโอ้โหเกือบโดน ไปดิไปดิจูดิจูดิจูดิ มาว่ะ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  ไปดิไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ตามมาว่ะ อ้ายกูเมื่อยปวดนิ้ว ถือเรียบปั้นมาสู่ มาว่ะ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  มาว่ะ ไปแล้วหนึ่งหนึ่งทันปูเนี่ยกูทันโอโนตีแบบนี้คืออะไรไม่อยากหันไปมองข้างหลังกระโดดทำไมเดี๋ยวเสียเวลา ไม่มาไม่มาอ๋อไปดักไปดัก อ๋อนี่จะไปดักตรงนั้นเหรอ จะไปดักตรงนั้นเหรอ <laughs> เกือบแล้วเกือบไม่มองแล้วกูอะไรดักข้างล่างข้างล่างอ่ะ ขึ้นมาดิตามมาตามลงมามาโต ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีมาแล้วเว้ย มาทั้งวันแล้ววันนี้กูบอกทั้งวันกูบอกเลย โอ้ โอ้มันมีถีบไม้มันลอกมันอ้อมมันอ้อม เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวทางตันอ้าว อ้าว
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
โอ้กูเหนื่อย โอ้โหดูมันเฝ้า ไป <laughs> ไม้ไว้ไม้ไว้ไม้ไว้ ตบไปดิ เบิดมือเบิดมือเบิดเว้นบ่ไปใส่บ่ดิทอดตีสามกูบอกเลยตีสามกับตีสาม ไหนทาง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 ไหน หาดิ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  หาดิ หาดิหาดิอ๋อ FC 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 กันลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีข้างล่างเปิดประตูแล้วต้องไปแล้วล่ะ ไปตามมาปะวะตามมาแล้ว ออกเว้ยออกเว้ยออกลบแม่ลบแม่เออไปแล้วไปแล้วท่านมาเนาะท่านมาเนาะท่านบอท่านบอท่านยุติดักไปแล้วดักไปแล้วไปแล้ว <laughs> อย่าไว้ชีวิตลุงลุงบอกแล้วปะโถ โอ้ยกูเหนื่อย